จีนเนี่ยดูเหมือนว่าจะออกกฎมาและกระทบกับบริษัทยักษ์ใหญ่ของโลกสัญชาติอเมริกันก็คือ Apple นั่นเองค่ะ ล่าสุดนะคะดูเหมือนว่า Apple เองก็อาจจะนั่งไม่ค่อยติดสักเท่าไหร่ค่ะเมื่อวานนี้ราคาหุ้นร่วงลงไปพอสมควรเลยนะคะตัว Apple เนี่ยเมื่อวานเนี่ยในตลาด NASDAQ นะคะราคาปรับตัวลงไปประมาณสักเกือบเกือบ7เหรียญนะคะหรือประมาณ 3.6% นะคะสาเหตุสำคัญเนี่ยก็มาจากกรณีที่จีนนะคะได้ออกมาตรการล่าสุดนะคะโดยทางการสั่งห้ามเลยนะคะแบนไม่ให้เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยใช้ iPhone สำหรับการทำงานค่ะโดยเหตุผลที่เขาใช้ก็คือเพื่อป้องกันความมั่นคงของชาตินั่นเองค่ะเรื่องนี้รายงานโดย The Wall Street Journal นะคะอ้างอิงแหล่งข่าวบอกว่าตอนนี้จีนกำลังเพิ่มความพยายามในการพึ่งพาตัวเองในด้านของเทคโนโลยีนะคะแล้วก็เลยสั่งให้เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยหยุดการใช้งาน iPhone แล้วก็อุปกรณ์แบรนด์ต่างๆที่เป็นแบรนด์ของประเทศอื่นในที่ทำงานค่ะซึ่งการเคลื่อนไหวครั้งนี้อาจจะกำลังส่งสัญญาณไปยัง Apple ด้วยเพราะว่าแดนมังกรเนี่ยถือว่าเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในการสร้างรายได้ถึง1ใน5หรือราว 19% ให้กับ Apple เลยนะคะกลยุทธ์นี้ก็ถือว่าสอดคล้องกับจีนให้ความสำคัญกับเรื่องความมั่นคงของชาติมากขึ้นโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีนยังคงมีอยู่และแม้ว่าที่ผ่านมาจริงๆแล้ว Apple เองเนี่ยก็ปฏิบัติตามกฎหมายดิจิทัลที่เข้มงวดมาโดยตลอดนะคะไม่ว่าจะเป็นการลบแอปพลิเคชันหลายพันรายการออกไปแต่ว่าการเคลื่อนไหวครั้งล่าสุดอาจจะทำให้ยอดขายแล้วก็ภาพลักษณ์ของ Apple นั้นได้รับผลกระทบอย่างเลี่ยงไม่ได้ด้วย ซึ่ง Apple เองค่ะถือว่าเป็นผู้เล่นอันดับต้นๆในตลาดสมาร์ทโฟนระดับ High-end ของจีนโดยเฉพาะหลังจากการประกาศคว่ำบาตรของสหรัฐอเมริกานะคะซึ่งตอนนั้นก็ส่งผลให้ความสามารถของหัวเว่ยในการผลิตโทรศัพท์ 5G เนี่ย ได้รับผลกระทบแล้วก็ Apple เองเนี่ยไม่ใช่ขายแค่ iPhone ในจีนนะคะอย่าลืมว่าเป็นสถานที่ที่ประกอบผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่ของ Apple ด้วยซึ่งก็ทำให้เกิดการจ้างงานนับล้านดังนั้นก็ต้องดูว่าผลกระทบที่รัฐบาลจีนต้องการเนี่ยจะส่งผลเป็นวงกว้างมากน้อยแค่ไหนต่อ Apple ค่ะจีนเองนะคะได้ผลักดันเทคโนโลยีภายในประเทศอย่างต่อเนื่องแล้วก็อยากจะให้ผลิตภัณฑ์ที่จีนเป็นผู้ผลิตเนี่ยมาทดแทนเทคโนโลยีจากต่างประเทศทั้งในหน่วยงานของรัฐแล้วก็รัฐวิสาหกิจนะคะไม่ใช่แค่สมาร์ทโฟนค่ะยังมีคอมพิวเตอร์ระบบปฏิบัติการหรือแม้แต่ยานพาหนะเพราะว่าเมื่อปีที่แล้วรัฐบาลจีนเนี่ยจำกัดเลยนะคะบอกว่าการใช้รถยนต์เทสลาในหมู่เจ้าหน้าที่ทหารแล้วก็บริษัทของรัฐที่สำคัญนั้นเนี่ยอาจจะไม่ปลอดภัยและเสี่ยงกับข้อมูลรั่วไหลก็เลยจำกัดการใช้งาน สิ่งที่น่าสนใจก็คือตอนนี้ดูเหมือนว่าสิ่งที่อเมริกาเคยทำกับจีนเนี่ยนะคะกำลังถูกจีนเอาคืนแล้วก็เล่นกลับเรียบร้อยแล้วทำให้เห็นความระมัดระวังมากขึ้นของขั้วมหาอำนาจทั้งสองฝ่ายค่ะนอกเหนือจากนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นการจารกรรมหรือว่าการรั่วไหลของข้อมูลหัวเว่ยรวมถึง TikTok แล้วก็ความมั่นคงต่างๆที่ทางสหรัฐกับจีนเนี่ยพยายามเผยแพร่ออกมาต่อเนื่องก่อนหน้านี้ก็ดูเหมือนว่าล่าสุดก็ถูกนำมาประยุกต์ใช้ในหมู่ของทางการเรียบร้อยแล้วค่ะโดยการสั่งห้ามเทคโนโลยีไปมานี้นะคะระหว่างจีนกับสหรัฐเนี่ยก็ทำให้ความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีนดูเหมือนว่าจะไม่ได้มีท่าทีที่ผ่อนเบาลงไปแต่อย่างใดแม้ว่าก่อนหน้านี้นะคะจีนจะมีการปรับปรุงกฎหมายการต่อต้านการจารกรรมแล้วก็สีจิ้นผิงเองผู้นำของจีนเนี่ยเน้นย้ำถึงความมั่นคงของชาติไปแล้วก็ตามสองประเทศเองนะคะดูเหมือนว่าจะพยายามรักษาห่วงโซ่อุปทานเทคโนโลยีของตัวเองให้ปลอดภัยความกดดันก็ไปตกอยู่กับบริษัทเอกชนแล้วค่ะทั้งหัวเว่ยก่อนหน้านี้นะคะที่โดนสหรัฐเนี่ยแบนไปนะคะแล้วก็มีการควบคุมตัวผู้บริหารไปด้วย Apple เองแม้ว่าผู้บริหารจะเพิ่งเดินทางเยือนจีนเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะคะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยสถานการณ์ที่เกิดขึ้นก็ต้องดูว่าจะตั้งรับอย่างไรเหมือนกันทำให้หลายคนเริ่มตั้งคำถามนะคะเกี่ยวกับเรื่องของโอกาสทางการค้าของอุตสาหกรรมระดับโลกของยักษ์ใหญ่มหาอำนาจ2ประเทศนี้และไม่ว่าประเทศอื่นๆนะคะจะปฏิบัติตามหรือไม่เนี่ยนะคะก็ยังเป็นสิ่งที่ต้องดูกันต่อไปแต่ว่าตอนนี้ หลายคนก็บอกว่านี่แหละก็คือสงครามเย็นในยุคปัจจุบันไปเรียบร้อยแล้วนะคะคือไม่ได้ทำสงครามกันแบบที่มีทหารหรือว่ามีเสียงปืนหรือว่าการสู้รบกันอย่างจริงจังแต่ว่าสงครามการค้าที่นำไปสู่สงครามเทคโนโลยีแล้วก็การแบนหรือว่าการระงับหรือจำกัดการใช้งานของสินค้าประเทศคู่ค้าแล้วก็ประเทศคู่แข่งแบบนี้ก็น่าจะเป็นสงครามเย็นย่อมๆที่อาจจะลากยาวแล้วก็ส่งผลไม่ใช่แค่ประเทศที่กำลังต่อสู้กันเท่านั้นค่ะพี่วิทย์คะ
หมัดต่อหมัดเลยนะครับ หลายคนจะบอกว่าเอ๊ะจีนเองเขาจะมีโทรศัพท์มือถือหรือว่า IT device นะครับ ยี่ห้อต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับ และในแง่ของสัดส่วนการตลาดของ Apple ในตลาดจีนเป็นอย่างไรนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ สินค้าอเมริกันทั้ง 2 ยี่ห้อเลย ถ้าเกิดว่าเป็นในแง่ IT device คือ Apple กับยานยนต์ไฟฟ้านะครับ Tesla ที่สุดแล้วคนจีนยังคงนิยม 2 ยี่ห้อนี้มากกว่า local brand ค่อนข้างเยอะ ดังนั้นถ้าบอกว่าทางการจีนเองนะครับออกมามีการจำกัดการใช้ของเจ้าหน้าที่รัฐต่อสินค้าอเมริกัน 2 ยี่ห้อนี้ก็เลยจะส่งผลกระทบค่อนข้างเยอะแน่ๆแหละครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth กันนะครับ